สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2566 นะครับ และนี่ก็เป็นบ่อกุ้งก้ามแดงของผมอีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่ผมปล่อยกุ้งก้ามแดงขนาด 1 นิ้วลงไปประมาณ 500-600 ตัวนะครับผมแล้วก็กุ้งขนาด 3-4 นิ้วประมาณสัก 100-200 ตัวนะครับ ผมก็ปล่อยปนกันเอาไว้นะครับ ผมปล่อยไปประมาณเดือนกรกฎานะครับ ประมาณวันที่ 8 กรกฎาคมจนถึงวันเนี้ยนะครับ วันที่ 12 ตุลาละมันก็จะได้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ ผมก็จะมาสูบบ่อนะครับ สูบบ่อเพื่อจับกุ้งให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าบ่อที่ผมปล่อยลงไปนะครับ ระยะเวลา 3 เดือน ขนาดกุ้งที่ต่างกันนะครับ มันจะเหลือรอดสักกี่ตัว เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีฝนตกแล้วก็น้ำไหลเข้ามาในบ่อจนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ล้นออกไป บ่อข้างๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะมีกุ้งหรือเปล่านะครับ ผม ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับ ตอนน้ำแห้งครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วเราก็จะมาค่อยสรุปผลการทดลองกันหลังคลิปนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ แห้งไป เกือบหมดแล้วนะครับ ผมไปเดี๋ยวเราลงไปจับกุ้งกันนะครับ เราก็ใช้เวลาสูบแป๊บหนึ่งนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับ ในบ่อผมปล่อยหอยลงไปเยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นหอยจูบนะครับ หรือหอยขมนะครับ แล้วก็หอยเชอรี่ นะครับ ผม ภายในบ่อก็จะมี เยอะเลยนะครับ ผมมีทั้งสองบ่อนะครับ บ่อนี้ผมก็มีหอยนะครับ ผม ก็เลี้ยงไว้กินนะครับ หอย โอเคครับเพื่อนๆเราลงมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีกุ้งอยู่นะครับ ผมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกุ้งมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ผม นี่ก็ใช่นะครับโอ้ นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ผม เดี๋ยวเราค่อยเอาไปล้างนะครับ ผม เนี่ย แถวเครื่องสูบเรานะครับ เนี่ยครับเป็นกุ้งทั้งนั้นเลยนะครับ ผมมีกุ้งมีปูนะครับ ผม กุ้งนะครับ เยอะเลยนะครับ ผม ไปเดี๋ยวเราจับกุ้งกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่จับเสร็จครับ นี่นะครับ เป็นกุ้งที่จับได้อยู่ประมาณสัก 10% แล้วนะครับ ผมเนี่ย แต่อยู่ในบ่อนะครับ ผมก็ยังเห็นเยอะอยู่นะครับ ผม เนี่ยครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยจับนะครับ นี่คือลักษณะในบ่อนะครับ ไปครับ จับเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกุ้ง ผมก็คิดว่าผมจับมาหมดแล้วแหละนะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวเราไปดูในบ่อที่ผมเอาไว้นะครับ ผมบ่อที่ผมพักกุ้งไว้นะครับ ผมเดี๋ยวผมก็จะสรุปผลการทดลองให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นบ่อดินบ่อที่4นะครับ ครั้งนี้ครั้งที่3แล้วนะครับ ที่ผมปล่อยกุ้งลงไปแล้วผมก็ได้สูบบ่อนะครับ บ่อนี้ ครับผม และนี่นะครับเป็นกุ้งก้ามแดงที่ผมได้ในบ่อดินของผมทั้งหมดนะครับผมยังไม่ได้นับเลยนะครับว่าจะได้กี่ตัวแต่ดู ลักษณะแล้วก็น่าจะได้ประมาณน่าจะร้อยกว่าตัวนะครับประมาณ150ตัวนะครับดูด้วยสายตามีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะมาวัด ขนาดกุ้งให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ากุ้งของผมที่ ผมปล่อยขนาด1นิ้วลงไปแล้วก็ 3-4 นิ้วนะครับลงไป3เดือนนะครับประมาณ3เดือนนะครับการให้อาหารของผมก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะครับผมก็จะมีผักบุ้งมีสาหร่ายที่อยู่ในบ่อนะครับก็คือให้เขากินตามธรรมชาติอิงตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ให้อาหาร บ่อยนะครับส่วนอาหารเม็ดก็จะมีบ้างนะครับอาทิตย์หนึ่งอาจจะให้ครั้ง2ครั้งนะครับหรือบางครั้งผมลืมผมก็ไม่ได้ให้เลยนะครับผม เนี่ยครับก็จะมีเป็นกุ้งตัวเนี่ยครับ ไซส์เฉลี่ยนะครับ เนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับกุ้งไซส์เฉลี่ยที่อยู่ในบ่อดินของผมนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณสัก4เกือบ5นิ้วนะครับผมประมาณ5นิ้วครับผมเนี่ยครับ ประมาณ4-5 นิ้วนะครับประมาณ 4.5 ถึง 5 นิ้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนั้นส่วนกุ้งตัวเล็กก็มีนะครับผมเนี่ยครับเป็นกุ้งตัวเล็กๆเลยเนี่ยนะครับผม ไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณ3นิ้วนะครับผมไซส์เล็กก็จะอยู่3นิ้วนะครับเพราะว่าผมปล่อยไซส์รวมกันนะครับเราก็ไม่รู้ว่ากุ้ง1นิ้วของผมมันเป็น3นิ้วหรือเปล่า หรือกุ้ง3-4 นิ้วมันกลายเป็น5นิ้ว6นิ้วหรือเปล่าเนี่ยครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะปล่อยไซส์เดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับไซส์เฉลี่ยตามที่ผมดูนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับประมาณ4นิ้ว5นิ้วนะครับประมาณ4เนี่ยครับอย่างตัวเนี้ยก็ประมาณ4นิ้วนะครับ4นิ้วกว่า4นิ้วเกือบ4นิ้วครึ่งนะครับผม เนี่ยนะครับเป็นกุ้งที่ผมเลี้ยงในบ่อดิน ในครั้งนี้นะครับถือว่าได้เยอะ นะครับเกินคาดนะครับเพราะปกติบ่อนี้ของผมจะไม่ค่อยได้ผลผลิตนะครับผม เนี่ยครับผม กุ้งทั้งหมดนะครับ หลังจากผมจับกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ใช้วิธีการลักน้ำนะครับก็คือสูบจากบ่อเนี่ยนะครับบ่อข้างๆที่ผมสูบน้ำไปพักไว้นะครับก็ปล่อยลงมาในบ่อตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าบ่อก็มีน้ำเต็มเหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะมีหญ้ารกๆหน่อยนะครับแล้วผมก็จะตัดหญ้าออกนะครับแล้วทีนี้ ก็หมดหน้าฝนแล้วนะครับ ผมก็จะ คัดกุ้งทีนี้ผมจะคัดกุ้งตัวใหญ่นะครับประมาณ 3-4 นิ้ว มาลงไว้สัก 200-300 ตัวนะครับในบ่อนี้ แล้วผมก็จะทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าถึงประมาณ 3-4 นิ้วอะครับผม จะปล่อยลงไปสัก 200-300 ตัวนะครับ มันจะเหลือสักกี่ตัวแล้วมันจะได้ไซส์ไหนบ้างนะครับบ่อดินนะครับ ก็ถือว่าโตเร็วกว่าบ่อปูนนะครับ เยอะเลยนะครับสำหรับใครที่มีบ่อดินเล็กๆเหมือนอย่างของผมนะครับก็สามารถหากุ้งมาปล่อยได้ นะครับผม นี่ครับบ่อไม่จำเป็นต้องสวยนะครับขอแค่ว่าในบ่อของคุณไม่มีศัตรูนะครับไม่มีปูไม่มีปลานะครับไม่มีกบเขียดงูลงไปกินกุ้งของเราก็โอเคแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะบ่อทั้งหมดของผมนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับก็ทักทายพูดคุยสอบถามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อการขายเรื่องการตลาดนะครับเป็นอย่างไรนะครับก็ทักมาคุยกับผมได้นะครับไม่ซื้อกุ้งก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทักมาคุยกันได้นะครับผม ข้อมูลไหนที่ผมรู้ผมก็จะ แบ่งให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผมเนี่ยครับนี่ก็เป็นลักษณะบ่อกุ้งก้ามแดงของผมนะครับผมยังเหลืออีกบ่อนี้นะครับบ่อกลางนะครับเป็นบ่อใหญ่บ่อหนึ่งของผมนะครับที่ผมปล่อยกุ้งก้ามแดงไปบ่อยมากนะครับผมปล่อย 3-4 นิ้วไปเยอะมากเลยนะครับบ่อเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเหลือรอดสักกี่ตัวเราจะได้สักกี่ตัวนะครับเดี๋ยวก็จะมาลุ้นกัน ดูกันตอนคลิปต่อไปนะครับที่ผมจะสูบบ่อนี้นะครับแล้วผมก็จะจับกุ้งให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าการเลี้ยงกุ้งบ่อดินเนี่ย ข้อดีของมันก็คือโตไวนะครับข้อเสียของมันก็คือเรา ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ากุ้งเราจะเหลือรอดสักกี่ตัวนะครับผมนี่เป็นข้อเสียของมันนะครับโตไวจริงนะครับแต่ในบ่อต้องไม่มีศัตรูนะครับไม่มีศัตรู ถึงมันจะกินกุ้งไม่ได้แต่มันก็จะไปแย่งอาหารกุ้งของเราที่เราให้กุ้งของเรานะครับผมพวกปูพวกกบพวกเขียดพวกงูพวกนี้นะครับงูก็จะเป็นพวกงูปลางูอะไรเงี้ยครับผมมันก็สามารถที่จะจับกุ้งเรากินได้ตอนที่กุ้งเราลอกคราบนะครับผม นะครับอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับใครที่มีบ่อพื้นที่เล็กๆหลังบ้านนะครับก็ขุดเป็นบ่ออย่างผมก็ได้นะครับ ขุดตามพื้นที่นะครับบ่อไม่ต้องสวยมากหรอกครับ ล้อมก็ได้ไม่ล้อมก็ได้นะครับเพราะมันอยู่ในเขตบ้านเรานะครับอย่างของผมผมก็ไม่ได้ล้อมนะครับแต่อนาคตผมอาจจะซื้อมุ้งฟ้ามาล้อมนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อ อาจจะป้องกันพวกกบพวกอะไรเข้ามาในบ่อของผมได้นะครับ แต่ข้อดีเมื่อวานนี้นะครับผมสูบบ่อนี้ลงไปนะครับไม่ค่อยเจอปูเลยนะครับปูน้อยมากนะครับมีได้ปูอยู่ประมาณ 3-4 ตัวเองแสดงว่าไม่มีปูเลยนะครับผิดกับบ่อเล็กของผมนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆบ่อเล็กบ่อนู้นนะครับ บางทีผมสูบทีนึงนะครับผมได้ปูเป็นกิโลเลยนะครับผม ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผม แต่ละบ่อศัตรูมันไม่เท่ากันนะครับผมก็ เป็น ข้อมูลนะครับที่อยากบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ ว่าการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงมันไม่ได้ยากเลยนะครับผม ใครๆก็เลี้ยงได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ว่าเราจะได้ผลผลิต ตรงตามเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับผม แต่ของผมโชคดีอย่างหนึ่งก็คือผม มีลูกกุ้งของผมเองนะครับผมไม่ได้ซื้อนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะได้น้อยนะครับ แต่มันก็ยังเป็น ผลผลิตของเราเองนะครับ เราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้ลงทุนเลยเกี่ยวกับกุ้งนะครับผมเราจะเสียแค่เวลาเท่านั้นนะครับ เสียแค่เวลาเสียน้ำเนี่ยครับน้ำในบ่อของเรานะครับ แล้วก็จะสูญเสียไป เพราะว่าถ้าน้ำต่อไปหน้าแล้งนะครับ ผมก็จะต้องสูบจากบ่อใหญ่ นู่นนะครับ ไปไกลเลย200 เมตรมาใส่นะครับผม นี่แหละครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองเลี้ยงดู อยากจะเริ่มเลี้ยงนะครับ ก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับผมกุ้งก้ามแดงเลี้ยงได้ทุกคนครับ แต่ว่าจะเหลือรอด มากน้อยแค่ไหน บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับสภาพบ่อด้วย นะครับผม เนี่ยครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ง่ายเลยกุ้งก้ามแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับกุ้งก้ามแดง ผมก็จะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผมสวัสดีครับ